ยูต้องรีบไปละอ้าวเดี๋ยวพูดอะไรวะเนี่ยปีเตอร์ยูสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมได้อยู่เจอกันนะวันนี้อยู่ในเกมสไปเดอร์แมนต่อนะผมนะ DLC กันใน part ที่6ปะ6หรือ5ผมจำ part ไม่ได้ทุกคนไปดีกว่าทุกคนไป เราก่อนนะเฟลิเชียเราต้องไปช่วยเฟลิเชียฮะมาถึงแล้วนี่ไงเจ้าแม่แมวสวัสดีจ้า เฟลิเชียยา อิสเชฟฮะทำไมยิ้มกันอ่ะ อุ้ยโอ้โห หุ้ย โอ้โหระเบิดทิ้งไงเหรอ เดี๋ยวระเบิดธรรมดาหรือ rocket launcher วะ ระเบิดธรรมดาเหรอ อ๋อ ไอ้เหี้ย เจ้าน่าจะเจมจ้าพี่ชายเอ้ยเสียกูหลงเลยติดตามตอนต่อไปอ๋อมันเลยเป็นสงครามแก๊งต่อใน DLC ต่อไปอ๋อเหลือแค่นี้เหรอวะเฮียทำไมไม่โอ้โห ถ้าผมไม่รอต่อใน part ที่แล้วว่าให้มันจบไปเลยวะทีเดียวเลย จะให้ปิดมาเจ้าแม่แมวผมก็นุ่มมีต่อเว้ย โห ปีเตอร์นี่หว่า ซึมเลยอะ
Wow.
ว้าว
And they still haven't found a body?
หาร่างไม่เจอด้วยหรอ
No.
ยังเลยอะยังไม่เจอ ตายจริง แหละ
Do you think she survived?
คิดว่าเธอจะรอดไหมล่ะน่ะ
I don't know. I mean,
ไม่รู้สิแบบว่า
anything's possible, but
ทุกอย่างมันก็เป็นอยู่ในความเป็นไปได้แหละแต่ว่า ดูขนาดไม่ได้หรอกแล้ว
So, how's it feel to not be a dad?
รู้สึกยังไงที่ยังไม่ได้เป็นพ่อ MJ มึงมาแซวกูอย่างนี้ไม่ได้นะ MJ <laughs>
No,
ไม่ใช่นะ
I'm serious.
ถามจริงๆนะเนี่ยจริงจังด้วย
Honestly,
จากใจแล้วอะนะ
I'm kind of relieved.
<laughs> ค่อนข้างโล่งใจน่ะ
Yeah, I've got a lot going on.
ช่วงนี้เจมาเริ่มมาเยอะเลยอะใช่ไหมล่ะใช่เธอพูดถูกแล้วล่ะ
Yeah, <laughs> you do.
โอ้ MJ
But
แต่
I think you're gonna be an amazing dad someday.
ฉันคิดว่าสัก วันหนึ่งเธอจะเป็นพ่อที่ดีมากได้นะ
At the right time.
ในเวลาที่ใช่อ่ะแหมกับคนที่ใช่หรือเปล่า
With the right person.
นี่ไงโอ้โหผมว่าแล้วเชียวประโยคที่เราได้ไม่ยากเลย คนที่ใช่คนนั้นต้องเป็น MJ แน่ๆเลยอ่ะ <laughs> จบแล้วDLC จบแล้วฮะ ต่อไปสงครามแก๊งเราไปต่อกับสงครามแก๊งดีกว่านะทุกคนไป นี่เลยนี่ไงสงครามแก๊งครับตอนแรกก็ว่าทำไมผมมีอย่างนี้อ๋อมันเป็นเนื้อหานี่ต่อกัน มาฮะ ทุกคน
Captain Yuri Watanabe, situation report.
กัปตันมา ยูริวัฒนาเบศรายงาน นะเฟอร์เชียที่ฉายาแบ็คแคทน่ะได้หายสาบสูญไปซึ่งสันนิษฐาน
Felicia Hardy, aka the Black Cat, is missing,
ว่าแตกแล้วตายหาไปแล้ว
presumed dead. She had partnered with Maggia Don Hammerhead to blackmail the other family's leadership.
เธอ ร่วมมือกับแฮมเมอร์เฮด ไปแบล็กเมลผู้นำแก๊งอื่น
Hardy betrayed Hammerhead.
ฮาร์ดี้หักหลังแฮมเมอร์เฮดน่ะ
Using appropriated Sable weaponry, he retaliated.
เขาแก้ เผ็ดเธอด้วยการ ใช้ยุทโธปกรณ์ของเซเบล
Aggressively.
อย่างไร้เมตรีมาตรี
Both Hardy and the blackmail material were lost in his attack.
ทั้งฮาร์ ดี้และข้อมูลที่แบล็กเมลหายไปจากการติดปีนั้น
Now Hammerhead is out for blood.
ตอนนี้แฮมเมอร์เฮด ต้องการแก้แค้นการแบล็ก
Blackmail no longer an option.
เมลไม่ใช่คำตอบอีกต่อ ไปแล้ว
He's gone to the mattresses, hoping to eliminate the other Maggia Dons by force.
โอ้โห เขาก่อสงครามแก๊งและหวังจะใช้กำลังผู้ จัดการ
To do this,
มาเสียตอนเพื่อนี้เขาต้องการอาวุธอย่างหนักที่
he's continued to appropriate the heavy arms Sable left when they pulled up stakes.
เซเบลลงเหลือ มึงปล้นจากเซเบลอีกแล้วเหรอ
We've impounded as much of Sable's equipment as we can,
เราได้ ยึดอุปกรณ์เซเบล มากเท่าที่ทำได้นะ
but it may not be enough.
แต่ว่ามันไม่พอว่ะ
It's
มันเป็นสงครามแก๊งเต็มรูปแบบส่วนนิวยอร์กอ่ะกลายเป็นสงครามไปแล้วสนามรบไปแล้ว แต่เราจะโชคดีก็ได้ มาเชียร์แฮมเมอร์เฮดกำลังกบดานอยู่ที่โรงพยาบาลเก่าในฮาเลมฮาเลมอีกแล้วเหรอ ถ้าเราล่อคนเขาไปได้ก็อาจจะทีมเล็กๆแทรกซึมเข้าไปในอาคารนั้นได้แล้วก็ จัดการเขาได้แน่นอน มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ต้องทำให้สำเร็จได้ด้วย โอ้ my god ยิงกันสนุกสนุกหน้าตึกเลย กูต้องเล่นเป็นใครเนี่ยรอบเนี้ย
Getting bad down there.
รู้สึกแย่ลงเรื่อยๆแล้วล่ะ
Ready when you are.
พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกนะ รับแซบครับเดี๋ยวในความสนใจให้
Gentlemen ready?
คุณผู้สมัครรู้หรือไรพร้อมนะสไปดี้ลองดูนี่สิ อุ้ย ว้าว ผิดกฎระเบียบนะผู้หมวดโอเทียผู้กองของขวัญจากลูกสาวนะของขวัญวันเกิดด้วยนะ ไม่ใช่วันนี้เลยกับ <laughs> อารมณ์ไม่ก็ได้กลับไปตลอด <laughs> แหม เอาล่ะเอาล่ะ นี่มันที่หวดฟลิงนี่หว่าที่หวดฟลิงแบบพกพาได้ portable zipline my god เราต้องมาเก็บกวาดข้างหน้านี่ใช่ไหมน่ะเพื่อนเดี๋ยวมันไปได้สวัสดีวัยรุ่น ทำอะไรกันอยู่น่ะหืม โอ้โห ได้เราเริ่มวงแล้วนะ
Any of you guys
แมลง
chapter in the Art of War about misdirection?
บทศิลปะสงครามเรื่องกันนี่ไหมน่ะการชนะพี่แบบไม่เหรอก็ดี โอ้ยสงครามกลางเมืองคนกับเมืองแบบทุกตระกูลเลย
And I'm caught in the middle.
แล้วฉันก็อยู่ตรงกลางเลยนะ เดี๋ยวนะผมกดผิดอันผมจะกดไปนี่ ไม่เหลือของอะไรเลยนี่หว่าแม่งเอ้ยของผมหมดไปจาก part ที่แล้วแล้ว part นี้ก็เลยไม่เหลือของอะไรให้ใช้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ย web bomb มายิงแม่ง bye bye นะครับระวังนะครับเดี๋ยวผมกดจอยไม่ไปกดจอยไม่ไป ปล่อยจอยไปแล้ววะเนี่ย กดไม่ไปจอยไปไรใจเย็น โอ้ยก็ไม่กดจอยไม่ไปอ่ะ เออผมกดจอยไม่ไปจริงทุกคน ทำไมวะทำไมมันมีอาการหน่วงๆวะ เออมันหน่วงมากเลยกดไม่ค่อยไป เฮ้ย แป๊บนึงนะหรือว่าผมไม่ได้มาเล่นมาไม่กี่หลายวันวะก็ไม่กี่วันนี่หว่า2-3 วันนี่เปล่าวะที่ผมไม่ได้เล่น แม่งฝีมือไปหมดแล้วเหรอ เข้ากับปีมากเลยนะว่าไหม หยุดบ่นนะพีทกูขี้เกียจอ่าน เดี๋ยวไอ้เช่นนั้นขึ้นมาทำไม ลงมาก็ล่างก็ดีแล้วเอ้ย ใครขยันยิงกูหน่อยฮะมานี่มามันเยอะมากอ่ะ มันไม่มีอะไรที่ช่วยได้เลยดิแล้วคือแบบผมกดปุ่มแล้วมันไม่ค่อยไปอ่ะ คืออนาล็อกกูจะไปอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวกดผิดปุ่มเนี่ยเห็นไหมมัน delay มากเลยทุกคนที่ผมกดไปแล้วเนี่ยแม่งไม่ยอมออกให้ตอนแรก โอ้ยหลังผม ใจเย็นพ่อหนุ่มส่งรอยก่อนไป ระวังนะครับ มาเร็วแต่ปาร์ตี้คนลอยโอ้ย ไม่ทำไมปุ่มจอยกดไม่ค่อยไปวะทุกคนผมงงว่ะ มันหาเยอะนะจอยกูน่ะ อย่าเพิ่งพังดิลูกกูรู้ว่ามึงอยากได้ใหม่แต่ว่าอย่าเพิ่งพังแป๊บนึงแก้ปัญหาจอยก่อนนะ โอเคน่าจะดีขึ้นแล้ว มั้งนะไม่รู้ว่าดีจริงเปล่าไม่มั่นใจขอเก็บกวาดกระชืบคนก่อนนะครับเอ้ยใครยิง rocket launcher มา นี่แน่นี่แน่กระชืบ สวยไปต่อ ใครขยันยิงมาหากูวะเนี่ยฮะ มึงนี่ขยันยิงนะไอพวก rocket เนี่ยฮะ ไหนวะไอพวกนี้ rocket launcher ไหนวะกูหาบ้างนะ ไหนอ๋อผมเห็นละ แป๊บมึงนะมันอยู่ข้างบนนั้น มานี่นิ่งจังเลยสัตว์ rocket launcher กูบอกแล้วว่ากูไม่จะบ้องข้าวหลามอะฮะ ต้องให้กูพูดอีกกี่รอบไหมไม่งั้นก็สู้กับพวกมันที่เหลืออยู่เหมือน
Hammerhead's guys coming to a party where you hate everyone.
ไปงานปาร์ตี้ที่คนเกลียดขี้หน้ากันเลย เปรียบเทียบไม่ดีดิพีทเห็นภาพเลย เฮ้ยระวังของนะพี่รับของด้วยนะครับ มา รับของเสร็จก็ระวังรับบาทากูด้วยไอสัตว์ มาใครเป็นศพไปต่อไปมานี่เลย เหลืออะไรบ้างวะเอ้ยนี่ของดี ไปฮะปิ้ว ระวังนะครับ มัดไม่กับต้นไม้ละง่ายดี
You keep beating each other up. I'm just expediting the process.
หยุดยิงกูได้ไหมเนี่ ย ฮะบอกว่าหยุดยิงกูกลัวเหรอคิดว่ามึงกลัวกูเหรอ ใช่ละมึงกลัวกูมึงต้องกลัวกูหน่อยเถอะไอ้สัตว์ขอร้องกลัวกูเถอะ <laughs> กูเหนื่อยเอ้ย
More Maggia thugs, more Hammerhead thugs,
มีอีก ก่อ โอ้
more destruction of public property.
โดยเยียกันไปหมดเลยน่ะฮะ แหมคุณพี่จะจัดปาร์ตี้อะไรกันนะปาร์ตี้ชุดดำเหรอ
Short on manpower, huh?
โอ้ยยิงเพื่อนกันทำไมโอ้เพื่อนเขาเจ็บไปเหมือนกันนะเขายิงเชื่ออะไรมาอีกอะ
You good?
ดีไหม เรียกกันจะกลับมาใหม่ยัง ยังตำแหน่งครับอะไรกันที่ไปไปเลยไปเลยไปเลยไป เลย
Yeah, she's good.
ใช่เธอยังไม่เป็นไรฮะเธอยังโอเคอยู่ ไม่เป็นไรเธอโอเคเราก็โอเคฮะหรอวะเราโอเคหรอวะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรคือกัน อ๋อกูเห็นแล้วอยู่นู่นเหรอมานี่ได้มาไอ้เดี๋ยวนะไม่ใช่ตัวนี้ขึ้นบน เอ้าลงล่างทำไมพี่มึงอะไรไอ้สัตว์มานี่ยิงนั่นแหละ
Hey, I can do this all day, guys,
เฮ้ย ฉันได้รางวัลนะ เพื่อน
though I prefer not to.
ถึงจะไม่อยากทำก็เถอะจริงกูได้ทั้งวันบอกเลยทั้งวันมา ต่อ ไม่หมดอีกเหรอโอ้ยมึงโอ้พี่เบิ้มมาอีกแก ขอร้องอะเอาไปกระติงกูได้ไหมพี่เบิ้มเนี่ยกูไม่ชอบเลยโคตรเกลียดเลยพวกพี่เบิ้มเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่งยิงโอ้ยเฮีย เดี๋ยว กำลังคิดจะอะไรนี่อ๋อนี่ไงไปช่วยหน่อยลูก โอ้ยบอกแล้วกูเกลียดพี่เบิ้ม แต่พี่เบิ้มอะโอ้ยแม่ง ไม่สะเทือนเลยเหรอ แป๊บมึงนะ โอ้แม่งเอามากันได้ด้วยเหรอโอ้ย โอ้โหกูจะตายห่าเนี่ย ยิงมาดิ ยิงมาเลยพี่เบิ้ม เฮ้ยกด กูกดรอผิด กดรอผิดไอสัตว์เอ้ย กูเกลียดพี่เบิ้ม จริง
I can do this all day, guys,
ไอ้พวกพี่เบิ้มที่แม่งถือกันจะนี่โอ๊ยเดี๋ยวไม่ได้เมาเดียวเหรอ
though I prefer not to.
แป๊บนึงนะกูยิงยัดใจแม่งเลยไอ้สัตว์ แป๊บมึงพีท เอาคนนั้นก่อนพีทโอ๊ยเดี๋ยวมึงยิงไม่หยุดอีกเหรอ พีทไม่ใช่คนนี้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ชิบหายผิดตัวเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ด้วยตอนนี้ยิงไม่ได้ โอ้โหหลบก่อน ก่อนเก็บคนหลังมามึงเดี๋ยวตอนหน้าค่อยว่ากัน ไปยิงยาให้หมดอะไป ยิงได้ยังอะปืนอะ อุ้ยเนี่ยมันแม่งหลบยากชิบเป้งเลยไอ้ปืนกลเนี่ยนะไอ้แกตาลิงน่ะ แม่งตีกูอีกแกยิงมายิงมายิงมาหลบโอ้หลบไม่ได้อีกแกไอ้เชี่ยมันหลบยากจังวะ ไอ้เชี่ยนี่ดูจริงไอ้สัตว์ส้นตีน มากูรอหลบแล้วมายิงมา เดี๋ยวยิงอะไรอะยิงปืนขึ้นพื้นกับยิงปืนลงไอ้ยิงปืนลงพื้นกับยิงปืนขึ้นฟ้าเหรอไอ้หนุ่ม น่าจะชอบอะไรอย่างงี้นะเราอะ <laughs> อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอพี่ สนุกมั้ยเนี่ยยิงปืนลงพื้นกับขึ้นฟ้าเนี่ยน่าจะสนุก แกจะเป็นอะไรที่อยู่ในกระจกแล้วรถอุ้ย
Enough with the bug puns already!
พอแล้วนะกับการเล่นมุกเล่นคำอ่ะโอ้
Huh.
โห ขอเซเบลใช่ไหมเนี่ยให้เดาเนี่ย ต้องดอนหลบอ่ะ
Sable know you borrowed her shield?
มึงยืมโล่มาจากไอ้พวกนั้นด้วยเหรอวะกูต้องรอดใช่ไหม ต่อยแล้วรอดสบายขึ้นเยอะ แม่งเกลียดเซเบิลกูต้องมาเจอคนที่ไปขโมยของจากเซเบิลมาอีก ชีวิตที่ดีลงตัวแป๊บนึง ดันไปก่อนไป มัดกำแพงไปครับ
You know, I know a guy with a way cooler shield.
เรา รู้ ฉันรู้จักชายที่ถือโล่แบบใหญ่คนหนึ่งนะใครวะพีทมึงหยุดบ่นได้ไหม คือกูอยากจะโบกเขาหน่อยอะ มาถือโล่หลอยสลัดผักมา โล่มึงไม่แค่หลมโล่หลมปังแหละสัตว์ โล่กระดาษดีอะ ตายเหมือนกันละมึงยังมีอีกเหรอ แป๊บมึงเดี๋ยวขอเก็บจะเก็บกวาดไอ้ตัวนั้นซะหน่อย โอ้ใครยิงเนี่ยยิงกูนักเลยว้า ไอสัตว์กูไม่เห็นไอ้เหี้ย รอแป๊บมึงเดี๋ยวขอเก็บกวาดก่อนเดี๋ยวกูไปเล่นกับมึงไม่ต้องกลัว โอ้โหเดี๋ยวกูเล่นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวมึงอยู่นั้นไปก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเล่นแป๊บมึง มาเตือนเชี่ยอะไรวะ ทำอะไรอ่ะโอ้ยเชี่ยเอ้ยหลบไม่ทัน โอ้โหเจ็บว่ะ เราติดแท็บได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรไอ้สัตว์ทำอะไรสลัดผักมานี่ มานี่เลยกูชอบอ่ะอะไรเงี้ยมัดกำแพงแม่ง
That was about as tough as I expected.
นั่นแหละ ยากกว่าที่กูคิดเยอะเลย
Better catch up to Yuri.
ตามยูรี่ดีกว่าไปทางไหนอะไปข้างบนเหรอ ไปฮะ โอ้โห แล้วเราก็ต้องขึ้นนี่ใช่ไหมไปต่อ อยู่ไหนอะอุ้ยได้แต่ภาษาเพิ่มเลย
Hey Yuri, we're all good outside.
ไอ้ยูรี่ เราจะมาข้างนอกมานะทิ้งอะไรมา
How's your team?
เดี๋ยว
Oh, bad reception.
ชิบหายแล้วสัญญาณไม่ดี
She must be in the basement or something.
อยู่ basement ปะเนี่ ย
Gotta catch up to her.
อยู่ใต้ดินหรือเปล่าต้องรีบตามไปดูแล้ว น่าอยู่ใต้ดินแหละฮะถ้าสัญญาณงั้นนะเพราะว่าสัญญาณวิทยุมันไม่ได้ดีนะ ปิด ตาข้างหนึ่งเหรอทำไม
Oh, good.
ชื่องั้นนะ
Nice and creepy.
น่ากลัวเป็นบ้า เลย
Definitely not haunted.
ได้เวลาตามหายูริ แล้ว
I know Yuri can handle herself, but
ฉันรู้ว่าเธอจัดการได้นะ แต่ว่า
something isn't right in here.
เรามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องใน ที่นี้
I've got to catch up to her.
เดี๋ยวต้องไปตามหาละกูต้องไปไหนเนี่ย
Please don't let there be any bathroom ghosts.
เดี๋ยวไปอะไรเลยนะ
I can't deal with that today.
อะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
Probably not every old sanitarium is haunted by the ghosts of the people who were mistreated there, but this one almost definitely is.
ต้องไปไหนทางไหนอ่ะ เราต้องไปทางไหนวะ ทุกคน ทางไหนอะเดี๋ยวก็ทางนี้ไหมอะ แล้วทำไมเมื่อกี้มันไปไม่ได้วะ กำแพงมันติดแต่ดิ อันนี้ไปได้ไหมอันนี้ไปไม่ได้เหมือนกัน อ๋อทางนี้เหรอ เมื่อกี้ไม่เห็นทางเวรกรรม อันนี้พังได้ชัวร์นี่ไงว่าเชียว เสืออะไรอ่ะ เหมือน generator เลย เฮ้ยใครอ่ะใครทำอะไรอยู่อ่ะ
Cops thinking they can rush into Maggia territory without any consequences.
ตำรวจ บ่นตำรวจเหรอ
They can't do that.
ดึงแม่งก่อนเลยผมว่ามันต้องมีคนอื่นอ่ะผมดึงก่อนขอไม่ชัวร์
Huh. This looks like Hammerhead's base of operations,
ดูเหมือนฐาน รัฐจะไม่มีแค่มารัก
but no Hammerhead
และไม่มียูริด้วย
and no Yuri.
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้มันยิงตรงนั้นทำเชี่ยอะไรวะคนเดียวเหรอ อะไรวะนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
They were betting over
แผนที่ พวกเขากำลังข้ามเขตเสียงข้ามเขต
districts. Over who gets to control what once the rest of the Maggia are out.
ว่าใครจะ คุมอ๋อแบ่ง เขตว่าใครจะได้คุมเหรอโ
Good luck with that.
ชคดีแล้วกันนะ
New Yorkers love being told what to do.
ทางนี้เราจะต้องบอกเสมอว่าต้องทำไงอันนี้คืออะไรเป้าซ้ำยิง
The other Maggia Dons.
โอ้โห
Don Costa.
นอกาต้า
Ordered hits on a lot of innocent families.
ผู้ออกคำสั่งทำร้ายคน บริสุทธิ์มากมายสมควรตายแล้วใช่เนี่ย
Dude should be punished. Don Fortunato,
ดอนฟอนจู นา
de facto Maggia leader.
หัวหน้าแก๊งมาเชียร์ตัวจริง
I hear his son wants out of the family business.
นี่ว่าลูกชาย เขาอยากจะธุรกิจครอบครัวนะ
Don Cicero,
ดอนซิโซ โล
Big C.
บิ๊กซี
A dirty lawyer and a worse human,
ทนาย ชั้นต่ำและ คนที่เยี่ยมแย่สุดจะเป็นไปได้เลย
if that were even possible. Don Macchio.
ดอนมาชิโอ
They say he gets real creative.
แล้วก็พูดว่าเขาเป็นคนคิดสร้างสรรค์นะ จริงเหรอวะ
Yuri!
ดูนี่
That didn't sound good.
เสียงไม่ดีเลยเอาทางนู้น
Gotta get to her fast.
ไปเข้าต่อ มุดทาง มีก่อครูต้อง stealth kill ไปเนี่ย
Where'd they come from?
มันมาจากไหนวะน่ะ
Air!
ใครจะสนเล่า
Cops everywhere.
ตำรวจเต็มไปหมดเลย แมงมุมด้วย
Spiders here too. We'll take them out.
จัดการมันให้
We'll take them all out.
ลากมันออกไปข้างนอก
You know what's in the room?
ได้จริงเหรอ ครับ
I should get this guy out of everyone's way.
เก็บแม่งเลยสัตว์ไป
God.
อย่าชัยมาเซระวังนะครับ
It's there. In the room.
เราไปได้อีกป่าวะนี่เนี่ยมี
Who tried it early?
เอปล่อยข้างล่างหมดไปแล้วกันนะ
Hammerhead nearly
They're guarding whatever's in that room.
zero,
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
and everything attached to it.
Could lead to Yuri.
อาจจะนำพาไปถึงอยู่เลยก็ได้
So quit asking what's in the room.
ทางนี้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 
Got it.
มันเป็นเรืองแสงอยู่เว้ย อุ้ยเราเก็บกวาดได้ปะเนี่ยเรือต้องลง
Let's do this quietly.
ทำแบบเงียบๆอีกแล้วเหรอ เงียบๆอีกแล้วเหรอถามจริง stealth อีกแล้วเหรอฮะ
Now for the rest.
เอาล่ะได้เวลาเก็บกวาดที่เหลือแล้ว โหย คิดไหนเลยอะกูจะทำไงดีวะเนี่ย ไอ้คนนี้มันไม่ safe ได้ยังไงวะใครมองมันอ๋อไอ้พวกนี้มองอยู่เหรอถ้ามองอยู่ก็ไปทางนู้นไป
What was that?
What was that ใช่ไหม ไม่รู้สินะแต่รู้ว่าคนนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย <laughs> คนนี้อ่ะคนนี้ safe ไหม safe เหมือนกัน safe เหมือนกันก็ไปด้วยกัน เวลาจะไปที่นี่มาแล้ว
Need a hand here.
องค์การความช่วยเหลือที่นี่น่ะ ใครมองวะไอ้ตัวนู้นแน่ๆเลยนี่ไง เมื่อกี้มา safe อ่ะแม่งเป็น danger เฉย เลย
I got you, bud.
เดี๋ยวจัดการให้ครับบอส
Something's over there.
มา
Almost there.
เสร็จกู welcome ครับปาร์ตี้ห้อยต่องแต่งกับเพื่อน แต่จะสนุกนะดูนะคะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยอุ้ยสี่คนเลยแน่ เต้นกันสักหน่อยไหมข้างบนนั้นน่ะ สาสันสัมพันธไมตรี โอ้ยกดผิดชิปหอยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นดิ อุ้ยเกือบเมื่อกี้กูกดผิดอะทั้งแม่งคือกันแหละมา ไปหนึ่งศพ แม่งไงกดผิดทีเกือบทำชีวิตหาไม่เลยคนเดียวปะ คนท้าย นะ
No talking during the infiltration.
อย่าพูดคุยระหว่างทำงานสิเดี๋ยวหมดแล้วเหรอ
That's all of them.
หมดแล้ว สวย
Now why did Hammerhead leave a room full of goons here to watch?
แล้วเมื่อ ทำไมที่นี่วะเนี่ย โห ไหน
Sable Tech?
ของเซเบิลนี่
But what's the rest of this stuff?
ที่เหลือไปไหนหมดวะ
And how'd Hammerhead get his fingers on all this?
แล้ว เมื่อไงพบที่นี่ได้ไงวะเนี่ยนั่นดิผมก็อยาก รู้
That's a lot of live video gear.
อุปกรณ์แล้วสดเต็มไปหมดเลย
Pretty sure Screwball would downvote this immediately.
มั่นใจ ว่าสกูบอลต้องชอบแน่ๆเลย อะไรอ่ะ
That's new.
ของใหม่เหรอ
Feels too professional for a Hammerhead production.
มันให้ความรู้สึก เหมือนอำนวยการสร้างโดยแฮมเมอร์เฮดเลยอ่ะ คืออะไรวะ มันไม่บอกรายละเอียดไปซะด้วย
CCTVs.
กล้องวงจรปิด
Yuri's gotta be on one of them.
วันนี้ต้องไป ที่นั่นแน่ๆ
I have to get in there.
เราเข้าไปให้ได้เข้าไปยังไงวะอ๋อนู่นไง ไปเข้า
They repurposed the old security system.
พวก เขานั่นระบบรักษาความปลอดภัยเก่ากลับมาใช้เว้ย ไหนดูสิ
Come on, Yuri.
ยูริไม่เอาหน้า ไปไหน วะ
Thing is,
อยู่นี่นะ
I'm a gentleman.
ฉันเป็นสุภาพบุรุษอยู่นี่ชัวร์ เลย
You'd have knocked.
ถ้าเคาะประตู
You could have come right in.
ก็ให้เข้าอยู่หรอกชิบหายละ แต่ไม่เคาะไงก็เคาะทำไม อะแต่แกจะทำเข้ามาแบบล้อรับล่อ
You had to go and sneak around.
holy shit oh my god
What's the problem with you new cops?
นี่เป็นปัญหาของตำรวจใหม่ อุ้ย
No respect.
ไม่มีความเคารพไอ้เชี่ยตายคาที่เลยอะน่ะ หัวมันลงมาจากอะไรอะไอ้เชี่ยโคตรแข็ง ชิบหาย อุ้ย จะต่อยผู้หญิงเหรอครับ ความเท่าเทียมเหรอ
Coward!
ตอนเลยเอ้ยไม่ขี้ขาด มึงไปยุยงมันทำไมนะ อุ้ย
Course used to be.
ก็เพราะงี้ไง ล่ะ
We earned your respect.
เราเคารพแกนะ
You hit us,
โจมตีเรา
we hit back.
ก็โจมตีกลับ
Made you know your place.
ต้องทำให้สำเนียกตัวเองสักหน่อยชิบหายละ
Gave you the fear.
มอบความกลัวให้ไงล่ะ อุ้ย โอโอ not good นี่มันไม่ดีมากๆแต่ตอนนี้น่ะอุ้ยเชี่ยมึงถุยน้ำลายใส่มันด้วยเหรอ
But now you think a stiff breeze will blow us over.
พี่คิด ว่าลมพัดลมแค่ลมพัดทำให้กูบินได้จริงเหรอ แม่งมึงบ้าไปตำรวจไอ้เหี้ย โอ้โห ตำรวจแม่งโคตรบ้าเลยเหี้ยไปสูดน้ำลายใส่มันด้วยไอ้สัตว์ ตาย บ๊ายบายนะครับ
Time to bring the fear back.
ได้เวลาเอาความกลัวกลับมาแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้คนนั้นนี่หว่าเขามีหน้ากากสไปเดอร์แมนไอ้ไม่ไอ้นาฬิกาสไปเดอร์แมนไม่ มึงมาเกิดกันไปอุ้ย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 เอาว่ะอุ้ย ยิงยิงยิงไปให้หมด
Drop the gun!
วางทิ้งเร็ว นี้
Hands behind your head!
แล้วก็ยกมือข้าง หลัง
How about no?
แต่ถ้าไม่ล่ะ
Captain,
ผู้กองครับ
I'm sorry.
ผมขอโทษนะ
Do it!
วางมือเดี๋ยวนี้
There it is.
นั่นไง
There's the fear.
ความกลัวยังไงล่ะ
Do it, Cap. Do it!
อย่าคือมึงยิงมันไม่เข้ากระสุนไม่เข้าหรอก อุ้ยสวย เยี่ยมอุ้ยอุ้ย ไฟดับแน่ เดี๋ยวมาเพิ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห กูเห็นแค่แสงจากกระบอกปืนเนี่ยกูไม่เห็นอย่างอื่นเลย เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนกระสุนหมดแม็กป่าวะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กกันอะ
Yuri!
ยูริ
Yuri, where are you?
ยูริคุณอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว โอ้อยู่นี่ โอ้ ขอบคุณ เดี๋ยว หลงกันเหรอ โอ้ไม่ โอ้โหกูว่าแล้วเชียว โอ้ ยูริมึงบ้ามากอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็น่าจะรู้ไหมว่าหัวแม่งแข็ง มันไม่มีคนหัวอ่อนแล้วเอาหัวตัวเองไปโขกหัวคนอื่นแล้วหัวคนอื่นเขาแตกหรอกเว้ย มันมีแต่คนที่หัวแม่งแข็งร่างกายทำมาจากส้นตีนอะไรสักอย่างนึงอ่ะถึงจะทำแบบนั้นได้เว้ย คือแบบว่าถ้าร่างกายมันแข็งไงกระสุนปืนยิงมันไม่เข้าอยู่แล้วอ่ะ มึงไม่ควรทำอย่างนั้นนะมึงควรจะทิ้งปืนในตอนที่มันบอกให้ทิ้งแล้วอ่ะ
Yuri,
โอ้ยูริ
you sure you're okay?
แน่ใจนะไม่เป็นไร
Fine. I just need a chance to catch my breath.
ไม่เป็นไรก็ แค่ต้องแบบพักหายใจพักหน่อย นึงอ่ะ
Let me run point.
ไปไปที่ฉัน เอง
I'll track Hammerhead, figure out what he's planning.
แต่ตามมันเมื่อเฮดให้ แล้วดู เขาว่าแผนอะไร
You need time to heal.
ให้ คุณให้เวลาพักก็คงต้องเป็นงั้นล่ะ
That would be good.
ดี
I need to call my men's families.
ฉันต้องหาครอบครัวฉันละ
Let them know what happened.
แจ้งเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
But don't leave me out of the loop.
แต่ว่าอย่าตัด การติดต่อฉันนะ
You learn anything, let me know.
นายรู้อะไรมาก็บอกฉันด้วยสัญญา
Promise.
เลย
We'll stop this guy, Yuri.
เราจะหยุดผู้ชายคนนี้ด้วยกัน
No, not stop.
ไม่ ใช่หยุด มัน
We're gonna nail him to the wall.
เอามา ต่อกำแพงอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
Hammerhead made it personal today.
แฮมเมอร์ เฮดทำให้วันนี้กลายเป็นวันส่วนตัวไปแล้วล่ะ
Can't let him continue to run wild.
ปล่อย เขาวิ่งต่อไปเพื่อความว่าครั้งนี้ไม่ได้
Been hearing rumors his men are posted up at the bar with no name.
ถ้าได้เขาเรือ ของเขา ปักชื่ออยู่ที่บาร์อะไรชื่อ แล้วก็
Good a place as any to start the hunt.
เวลาที่ในการเริ่มในการล่า ไม่คือผมเข้าใจที่มาของชื่อ Hammerhead แล้วทุกคน Hammer แปลว่าค้อนนะ Head อะคือหัว ผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาถึงเรียกว่าหัวค้อน อ๋อนี่ไงมันคือค้อนจริงด้วยที่แม่ทุบหัวแตกเลยบ้าไปแล้วไอ้สัตว์หัวพี่แข็งมากแต่ว่าไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้ก็จบไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับเพื่อนบ๊ายบายนะ
I'm the bad.